โอ้ฉันต้องหนีออกไปจากตรงนี้ วิ่งดีกว่า วิ่งวิ่ง
หยุดนะแกรอก่อนแกโดนจัดแน่
ไหนดูสิเรามีอะไรบ้าง อ้า
อะไรหรอพระเจ้าอะไรเนี่ย
เออเออ รกจังเลย ทำไมพวกคุณถึง
ฮะ
ฮู้
ใครกันน่ะ
ใครน่ะ
สวัสดีสบายดีไหม ที่นี่ช่างเป็นที่ที่พิเศษไปเลย
อ่าเอิมฉันชื่อพิโร่
ผมชื่อ สโนว์แมน ยินดีที่รู้จัก แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักคุณด้วยอ่ะคุณสวยจังเลย เออ น่าอายจัง ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
อืม
แต่ว่า เออ
ช่างน่าสนใจ
นั่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
อืมแกไปอยู่ไหนกันนะ ฉันจะตามหาแกให้เจอ แกไม่มีทางหนีฉันได้หรอก บิงโก <laughs> เจอแล้ว เฮ้ย โอ้โอ้ยโอ้ยไม่นะหยุดนะโอ้ยเอ้ยเอ้ย
จุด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 
สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ซูโนวี
อรุณสวัสดิ์ครับ
อืมอ๋อเงาะเงาะเงาะว้าวอร่อยจัง อืมฮึมฮึม
ช่างเป็นวันที่ดีจัง
สวัสดีครับ
อะไรน่ะนายอีกแล้วเหรอไม่นะมันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้ ทำไมเขายังอยู่ที่นี่ทำอะไรหน่อยเซ
อ๋อน่าเขาเจ๋งดีออกให้เขาอยู่ที่นี่เถอะ
ฉันเหนื่อยกับเรื่องนี้แล้วมันควรจะจบสิ้นสักที
ยังไงฉันก็จะจับแกให้ได้ แกซ่อนไปตลอดไม่ได้หรอกนะ โอ้ใช่ แกไม่มีทางเลือกหรอก
เหนื่อยจังเลยแต่ก็ช่างเถอะอาบน้ำสักหน่อยดีกว่า อืมบ่ายนี้ต้องทำสปาให้ตัวเองหน่อย ฮิฮิ อ้านายมาทำอะไรในนี้เนี่ย
โอ้ไม่นะ ผมไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
ให้เพื่อนฉันเอาน้ำแข็งมาเพิ่มให้ เออเออ
ฉันไม่อยากเชื่อเลยเอามาเอามาให้ฉันรับไปซะ
เออ เออเพื่ออะไรเนี่ย อืม
สวัสดีครับ
ออกมากันเถอะเพื่อนไปสนุกกันเถอะ
ออกเหรอ เออไม่อะผมชอบที่นี้มากกว่า
อืมทำอะไรเพื่อเขาได้บ้างเนี่ย โอ้โหแบบนี้ดีกว่าเดิมใช่ไหมล่ะ
ว้าว เจ๋งเลย เหมือนบ้านผมเลย ยี่ห้า
อ่าฮะเดี๋ยวนี้ซะ
ผมก็ทำแบบนั้นได้นะ
อ่า อ่าฮะ
<laughs>
ฮึบ
ฮะเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
โดนซะ
อ่าฮะ
ฮ่า
ฉันต้องอยู่ที่นี่แน่เลย
นี่แน่
อืมอืมอืมไหนดูหน่อยสิ
ฮ่า ฮ่านี่แน่
ฮ่าฮ่า
เจอแกแล้ว
ฮ่า
ฮ่าฮ่า
<laughs>
อืม ชานี่อร่อยจัง เติมเพิ่มอีกสักแก้วดีกว่า
ฮ่าฮ่าคุณก็รับนี้ไปด้วย
หา อ้า ฉันเหนื่อยกับนายมากเลย นายล้ำเส้นแล้วนะ เดี๋ยวโดนแน่ ทั้งคู่
เออเออผมไม่ได้ตั้งใจนะผมขอโทษจริงๆให้อภัยผมนะ
อึดอัดจังแฮะ
ทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามแผน <laughs> มันต้องไม่สงสัยแน่ๆเลย <laughs>
เช้าแล้วล่ะ โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยน่ากินจังเลย มันต้องอร่อยแน่ๆผมขอลองชิมหน่อยดีกว่า
อย่างที่ฉันพูดเลย เดี๋ยวเข้ากินเลย
อืมอร่อยจัง โอเคขออีกนิดนึงนะแล้วก็อีกนิดนึงงอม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 
โอ้ไอศครีม รสโปรดของฉันด้วย เร็วเข้าหลบไป นี่บ้านฉันนะ ดังนั้นมันคือไอศครีมของฉัน
ทำไมคุณทำแบบนี้กับผมล่ะ
โอ้ มีอีกนี่นา ฮิฮิ ไอศครีมเพียบเลย นี่อาจเป็นเซอร์ไพรส์ให้ฉันโดยเฉพาะก็ได้ โอ้ ยังมีอีก ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมสุดๆเลย
เฮ้ยจุ๊บ
โอ้ ไม่นะ ช่วยด้วย ปล่อยฉันนะ
แล้วเธอเป็นใครกันเนี่ย
แกต้องการอะไรจากฉัน อยากได้ไอศครีมหรอ
โอเค เดี๋ยวค่อยจัดการเธอทีหลังละกัน
โอ้ไม่นะเธอถูกลักพาตัว
ให้เพื่อนนายเห็นลิซ่าไหม
คนขายไอศกรีมจับเธอเข้าไปในรถ
อะไรนะ
นั่นไงล่ะ
ที่ไหนที่ไหนอะ
ช่วยด้วย ช่วยที
อยู่นั่นไง
เขาอยู่นั่นไง
<laughs> เฮียเออเจ้าเฮ้ยเออเจ้าเออ
ยกมือขึ้น
เออ
ออกมาจากหน้าต่างซะ แกจะได้ไม่ได้ลักพาตัวใครอีก
โอ้ที่รัก มัวไปยืดยาดอยู่ที่ไหน ฮะ เฮ้ย ฉันต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองเหรอ นี่แก แกเจอปัญหาใหญ่แล้ว
แกไม่มีสิทธิ์เรียกทนายหรือโทรหาใครทั้งนั้น
โอ้ไม่นะฉันเจอปัญหาอีกแล้วเหรอเนี่ย
สิ่งที่แกมีคือการกินไอติมครั้งสุดท้าย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่าต้องแบบนี้สินี่คือสิ่งที่
ต้องแบบนี้สิ
ฮิฮิฮิ
แกควรได้รับ
นี่แหละที่แกต้องโดน
เราทำได้เย้
งอมงอมอืมอร่อยจังมันดีมากเลยไอศกรีมนี่คือของชอบฉันเลยอ๋อดีจังตาเริ่มจะปิดแล้ว อ่า เออเออ เออเออเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยเออ
หา
เออที่รักเหรอ
โอ้ดูสิฉันเจออะไร งำงำงำแค่ดูก็น่าอร่อยแล้วทีนี้ฉันจะกินเธอแล้วนะเธอนั่นแหละโคนน้อยของฉัน
ไม่นะนี่ฉันเองนะ โอ้แย่แล้วสิเอออย่ากินฉันนะ
มามานี่มา
เออ
หา จะไปไหนน่ะของหวานของฉัน
เอ้ยหนีดีกว่า เอ้ยอยากกินฉันนะ เออ ไม่นะช่วยด้วย เออ
เดี๋ยวสิฉันเริ่มเหนื่อยแล้วนะ โอ้เพิ่มความอบอุ่นให้เจ้าตัวเย็นหน่อย
เออ เออ ไม่ ฉันไม่ยอมง่ายๆหรอก
หาขัดขืนเหรอ เฮ้ยเธอหนีไปได้ไม่ไกลหรอก
ฉันต้องรีบแล้วฉันฉันต้องหาที่ซ่อน
อยู่ไหนกันนะ หืม ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่นั่นเธออยู่นี่แน่อยู่ไหนกันจ๊ะ หืมเขาไม่อยู่ที่นี่ โอ้นั่นไง
พระเจ้า เออ
และ
พระเจ้าคิดสิพี่โล
จับได้แล้วว้าฮ่าฮ่าฮ่า
คิด เออถ้าฉันทำแบบนี้ล่ะ
โอ้ยเฮ้ยเธอคิดจริงๆหรอว่าจะหนีไปแบบนี้ได้
ฉันจะทำยังไงดีเนี่ยทำไงได้ฉันถึงรอดได้เนี่ย
เหนื่อยจังฉันเบื่อ ตามจับผู้ชายแล้ว โอ้นั่นไง
เออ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 เจ้า
โอ้พอทีทำไมไม่ทำตัวดีๆกับฉันล่ะที่รัก ถ้างั้นเอานี่ไป
ว้าวเนี่ยจะช่วยได้ก็ได้หนึ่งสองสามสี่ ฉันเจ๋งจังเป็นอิสระแล้ว เอาล่ะ ไปเลยเพื่อนเพิ่มการป้องกัน
น้ำแข็งมาแล้ว
ฉันไม่รู้เรื่องนะ เราพร้อมแล้ว
เอาเลยพี่น้องจะไม่มีใครกินเราได้อีกเอาเลย
พวกไอศครีมบ้า
เดี๋ยวก่อน เราต้องเล่นที่ต่ำ ถึงเวลาจับเธอแล้ว ไปอีกข้างหนึ่ง ใช่ แบบนั้นแหละ
นี่เธอฉันจะล้มแล้วฉันทรงตัวไม่ได้นะอ้า
ทีนี้ก็ดึง
เยี่ยมอย่าให้เธอหลุดไปได้
อ้าอย่าแน่นเกินสิเอ้ยมันจะกระจี้นะ
โอเร่เราชนะแล้วเราไม่กลัวเธออีกแล้วฮ่าฮ่า
อ้า เดี๋ยวฉันเอาคืนแน่
อะไรน่ะเออคือได้เอออย่ามายุ่งกับฉันนะอ้าว เออเฮ้อ อะไรน่ะ โอ้ทุกอย่างเหนียวไปหมดเลย
ที่รักมอร์นิ่งค่ะสุดหล่อฉันมาแล้วอะไร
ฉันฝันนี่นะ ฝันอะไรแบบนี้เนี่ย
นี่มันอะไรกันเธอทำอะไรกับโซฟาเนี่ย
เอิมฉันเออ
อยากแหยงจริง
โอ๊ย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 
ทำนิสัยเหมือนหมูเลยใครจะทำความสะอาดใคร
โอ๊ย โอ๊ยที่รักผมขอโทษโอ๊ยพอแล้วพอแล้วที่รัก
ฮะ ฮะ เธอจะทำสินะ ใช่โดนนี่ซะโดนซะโดนซะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ โอ๊ย
อืม
อืม
ฮ่า
ฮ่า
น่าเบื่อ โอ้คิดอะไรออกแล้วมันคงจะดีถ้ามีเพื่อนมาที่นี่บ้างมันเยี่ยมไปเลยไม่ใช่หรอ
อืม
ดิ้งดองฮ่าฮ่าฮ่า
ไงที่รัก
ไงคืนนี้มาหาเราด้วยนะ
ใช่ โอเค
บ๊ายบายพวกเขาจะมาวู้ฮู้คืนนี้พวกเรามีแขกมา
ได้
อืมเย่จัดปาร์ตี้กันเถอะ
จัดปาร์ตี้เถอะฮิฮิ ไหนไหนไหนเรามีอาหารอะไรเสิร์ฟให้เพื่อนๆบ้าง หืมใยแมงมุม เยี่ยมโอเคมีอะไรอีกนะ โอ้หยุดเลยนะหนูเจ้าน้ำตาถ้างั้นตรงนี้ล่ะ หรืออันนี้ แหวะน่ารังเกียจ เออไม่เพื่อนๆเราได้ป่วยแน่ ที่รักทำรายการหรือยังเธอจำทุกอย่างได้ไหมงั้นก็ไปซื้อมาได้แล้ว
ได้ไปก็ได้
ไปดีมาดีนะ
โอ้ของที่นี่มีสารพัดเลย เราต้องการอันนี้อันนี้อันนี้ให้ฉันเองอันนี้ไม่มีไม่ได้เลยเฮ้โอ้
โอ้ยระวังหน่อยสิพ่อหนุ่มเธอเกือบวิ่งชนฉันแล้วนะตายใจบ้างสิ
โอ้โอ้ เออขอโทษครับนาขายนายจังขอโทษจริงๆนะครับ
แล้วคนเกิดก่อนก็โดนโยนความผิดให้ตลอดบ้าจริง
อืม โอเคเอาละมีอะไรต้องการอีกโอ้คุกกี้ พวกมันน่าอยู่แถวๆนี้นะโอ้นี่ไง มานี่มามาโอ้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 หยุดไม่ได้แล้วเนี่ยเออ โอ้ป้องกันหัวไว้ก่อนเออไม่อย่าไปทางนั้น โอ้ยโอ้โอ้เออในที่สุดเออก็ต้องแบบนี้แหละเหมือนฝนคุกกี้เลยฮาเลลูยา เฮ้ อืมมีเค้กด้วยฉันก็อยากกินนะเนี่ย
เออน่ารังเกียจจัง
โอ้ยอะไรเนี่ยมานี่เร็วเข้าโอ้ย
ฮ่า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 กรรมตามทันไหมล่ะพ่อหนุ่มแต่ฉันขอแล้วนะ
แต่พวกนั้นมันมัฟฟินของผมนะมัฟฟินของผม
สวัสดี
หืมยอดไปเลยขอบคุณนะ
ฉันขอแล้วนะฉันต้องการมาจริงๆนะฮ่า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 
เออ แต่ว่าผม
ไม่เป็นไรฉันไม่ต้องการมาหรอกไม่ต้องการเลย ฉันแข็งแกร่งไม่หนาหนาหนาวเราจะจะทำทุกอย่างเพื่อให้ภารกิจสำเร็จโอเค
ขอบคุณครับแล้วมาใหม่นะ
ขอบคุณครับ
ดีใจที่ได้ช่วยครับ
ช่วยได้ดีเลยขอบคุณมากๆนะ
ยินดีครับ
ฉันทำได้แล้วทางออกอยู่ไหนเนี่ย
ดูเหมือนเขาจะไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย
หนาวจัง นี่คือรางวัลของฉัน
อืมแถวยาวจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้โห
โอ้โหคนอย่างเยอะเลยแถวก็ยาวด้วย
นี่จะทำให้การรอง่ายขึ้น ใส่ซอสนี้ทำให้รสชาติดีขึ้นอืม อืมนมเย็นๆนี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ นี่ครับไม่มีอะไรตกหล่นนะ
หน้าไม่อาย
นี่
ฮะ
พระเจ้าสุดยอดเลยฉันไม่ได้กินของดีๆมานานแล้วนะเนี่ย
ที่รักกลับมาแล้วแน่ๆเดี๋ยวเปิดประตูให้จ้า
ที่รักผมกลับมาแล้วเออรู้ไหมเธอต้องไม่เชื่อแน่ๆเลย
อาหารอยู่ ที่ไหน โอ้ นั่นอะไรน่ะ ให้ตายสิเธอเขมือบทุกอย่างเลย
เออ
ไงทุกคน
ไงทุกคนเรามาแล้วดีใจที่ได้เจอ
เรามาแล้ว
นายอดกินอาหารเย็นแน่
เอ้ย ใจเย็นนะ